สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับ EarngDetour อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ที่ไม่ได้มาคนเดียววันนี้ขออนุญาตเบิกตัวผู้ช่วยมาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พิชครับ
วันนี้นะคะเราจะไป detour กันที่เกาะแห่งท้องฟ้านั่นเอง ถือว่าเป็นครั้งแรกของเอิงเลยนะคะ ที่จะได้ต่อโมเดล Resin ก็เลยต้องขอมีคนมาช่วยต่อด้วยไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
และตัวละครที่เราจะมาประกอบในวันนี้ก็คือ God Enel นั่นเอง ไปเลย
เรา God Enel ที่เราได้มาในวันนี้นะคะ แล้วเราจะมาประกอบกันเนี่ย ก็คือโมเดล Resin One Piece God Enel นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของ JN Studio นะคะ ซึ่งมาในรูปแบบของสองกล่องคือใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา unbox กันว่าข้างในเป็นยังไง
เรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยดีกว่า
ถูกด้านไหมเอ่ย
ถูกด้าน
เห็นแล้ว
มาแล้วกล่องแรกตัวแรกที่เราเห็นก็ชัดแจ่มแจ้งแดงแจ๋ตัวแรกเลยนะฮะ นั่นก็คือโอ้โห
เฮ้ย
ใหญ่มาก
มาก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 แต่ว่าจริงๆเราต้องเริ่มจากตัวฐานของมันก่อนเนาะ
โอ้โห
คิดว่าน่าจะอยู่อันนู้นหรือเปล่า เพราะว่า
ใช่ ไม่แน่ไม่แน่ โอเค กล่องใหม่ <laughs> เราต้องหาฐานให้เจอก่อนนะครับ มันจะได้ประกอบได้ง่ายขึ้นเมื่อเรามีฐาน
เฮ้ยมันยากเหมือนกันนะทุกคน
อุ้ย มันกลับด้านมาเนี่ย
ก็ใช่ไงไอถึงบอกไง ไอถามอยู่แล้วว่าถูกฝั่งไหมผิดฝั่งแน่เลย
ชิบหายแล้วกู
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยก็คือตัวฐานของมัน
โอ้หนักมากเลย
ให้ดูข้างล่างด้วย
ถูกด้านไหม
เฮ้ยหมุนหมุนหมุนทางนู้น
ฮะ
หมุนอย่างนี้
นี่นะครับ
ผิดด้านค่ะหมุนค่ะ
อ้าวหมุนอีกเหรอครับ
หมุน นี่เขาก็จะเขียนว่าเป็นของ JN Studio นะคะ สัดส่วนหนึ่งส่วนแปดใช่ไหม เขียนว่า God exists แล้วก็เป็นรูปของเทพเจ้าสายฟ้านั่นเอง
โอเค ขอวางก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าหนักมาก ฐานใหญ่มาก โอเค ของชิ้นแรกผ่านไปแล้วนะครับ ชิ้นต่อมาใหญ่ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือร่างของ God Enel ของเรานั่นเอง
คือมันอ้วนท้วนมากเหมือนเป็นคนอ้วน
ใครไม่รู้นี่นะครับ นี่ก็คือร่างสุดยอดของเอเนลซึ่งเอเนลเนี่ยก็ได้แปลงเป็นร่างยักษ์เนี่ยตอนที่สู้กับลูฟี่ตอนจบนะครับ
ถูก ใช่เหรอวะ
เออมัน นี่เป็นการประกอบโมเดลของเราทั้งสองคนชิ้นแรกนะครับ ทำอะไรไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับผม
คิดว่าใช่หรือเปล่า
คิดว่าน่าจะถูกนะ
ก็ลงล็อกแล้วนะ
โอเค ไปดูต่อไปกันเลย เนื่องจากไม่เคยต่อแล้วเขาก็ไม่มีใบบอกนะครับว่าอะไรเป็นอะไร เราก็จะต้องมา
งม
งมหากันเองว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะครับ
เจอแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยเห็นของทุกค่ายเลยนะ มีหมดเลยไอตัววงข้างหลังนี้ เราก็จะใส่ลงไปในรูใช่
ใช่
อ๋อ รูนี้ ทุกคนเจอแล้วเราเป็นแล้ว ผิดด้านค่ะ
อ๋อ อุ้ยระวัง
ผิดด้านนั่น
โอเค
เออ โอเค แสดงว่าเราวางผิดด้านนะคะ เราต้องหมุน นี่อยู่ข้างหลัง
อึ๊บ
เออ อย่างนี้
นั่นน่ะ
ดูเป็นรูปเป็นร่างหรือยัง
ดู
จริงๆมันประกอบง่ายมากเลยนะทุกคนแบบทุกอย่างมันลงล็อกพอดีเลยแบบ แค่ต้องมองหาจุดดีๆเฉยๆ
ใช่
อุ้ย
พอทุกอย่างเป็น Resin แล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าแตกขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะต้อง
ดู
ส่งเคลมนะโอ้
นี่คืออะไร
เรามาดูตัวพีกันก่อนเลยดีกว่า
อะไรเอ่ย อืมโฟกัสไหม
มันคือ God Enel ของเรานั่นเอง
เป็น God Enel ก่อนที่จะแปลงร่างถูกไหม
ใช่ นี่คือ God ร่างธรรมดานะครับ
หน้าตาจิ้มลิ้มมาก
เออ หน้าตาน่ารัก
เหมือนในการ์ตูนไหม
เหมือนนะ ใครไม่รู้นะครับสำหรับหน้าตาของ God Enel เนี่ยนะ ก็คือเขามีแรงบันดาลใจนะครับ มาจากแรปเปอร์ชื่อดังชาวอเมริกันนะครับ นั่นก็คือ God Eminem หรือว่า Eminem ของเรานั่นเองนะครับผม
เอมิเนมที่เป็นแรปเปอร์นะ
ใช่แล้วครับ Eminem ที่เป็นแรปเปอร์นั่นแหละครับ
<laughs>
ไม่มีใครที่ Eminem แล้วครับผม
โอเค
ซึ่งเจ้าตัว
แล้ว
God ของเราเนี่ย
อยู่ตรงไหนคะ
นั่นสิครับ นี่น่าจะอยู่ตรง่นี้นะ
นี มีรูอยู่ แล้วก็มีไฟมามามา
โอเคอ่ะ เราไปดูส่วนอื่นๆกันอีก
เอออยู่ไหน มันไม่เข้าอ่ะ มันต้องมีเมฆก่อนค่ะ มันยังไม่มีรูให้ใส่เลย สงสัยต้องวางนางไว้ก่อน เพราะว่า มันไม่มีรู
นี่หรือเปล่า
จริงเหรอ เฮ้ยเธอ มันพอดีปะ น่ากลัวชิบ
อ่า
พอดีไหม
คิดว่าใช่นะ
เออพอดียัดเลยค่ะ
คิดว่าใช่นะ
ตื่นเต้นมากทุกคน เรากลัวทำมันแตก แล้วกลัวมันเป็นรอยด้วย โอ้
อู้ โอเค พอดี
<laughs> อ่ะ อันนี้ เฮ้ย รู้สึกว่าตรงนี้แหละจะเป็นรูของก๊อต ก๊อตจะนั่งอยู่บนเมฆนั่นเอง นี่ทุกคน คืออันนี้มันดูไม่เสถียรเลยเธอ อีอีอีอ้วนเนี่ย
<laughs>
ตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ย
เอ่อ
ร่างแปลงร่างของนางเนี่ย มันดูไม่ล็อกอะ มันดูแค่วางไว้บนฐานเฉยๆอะ ยังไม่รู้เลยว่าถูกหรือเปล่าเนี่ย
ก็จะทุลักทุเลกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่เคยดูด้วยว่ามันประกอบยังไง
เฮ้ย เจอแล้ว
ส่วนนี้มันไปอยู่ตรงไหน
เจอแล้วทุกคน
อุ๊หน้าตาเหมือนโกรธใครมาสักอย่าง
มันคือ
หลับตาหยีเลย
นี่ อุ้ย ไม่โฟกัสหรอ
โอเค มาต่อกันเลย
เราเจอกระดาษ เขาใส่กระดาษมาให้ด้วย
นี่น่าจะไปต่อข้างบน
นี่ยู เขาบอกว่า ไอตัวนี่มันคืออะไรเอ่ย สายฟ้าเหรอ
หืม ใช่
ไอตัวสายฟ้าเนี่ย มันจะยัดเข้าไปยากมาก เพราะว่ามันใหญ่ใช่ไหม ก็เลยต้องใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าให้มันงอ เพื่อที่จะได้เข้าทรงกับตัวนี้ เขาบอกว่า if the ribbon is too tight to be installed during installation you can use a hot air blower to soften the ribbon and then install ก็คือจริงๆแล้วถ้าสามารถใส่ไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องเป่านะ
แต่นี่จะเอาให้ดูนะครับทุกคน ดูนี่ที่มันจะอยู่ข้างหลังก๊อตนะครับ เห็นไหมว่า
ตัวนี้
มันแทบจะไขว้กันเลย
แล้วมันก็แบบดึงออกก็คือฝืนมาก
<laughs> ใช่
ก็เลยอาจจะต้องเป่า
ให้มัน
เพื่อให้มันเข้าล็อก เพราะว่าล็อกมันอยู่ห่างกันมากเลยนะทุกคน
ใช่
ประมาณแบบเกือบสิบเซนอะแล้วดูอันนี้อยู่ใกล้กันแค่นี้เดี๋ยวต้องลองเป่าดู
เดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวลองดูว่าเราจะรอดไหม
เข้าแล้ว อึ๊บ อึ๊บ
อุ้ยระวัง
แน่นปึก
ถ่ายอยู่
เรียบร้อยเป็นอันที่เรียบร้อย
โอเค เราก็โชคดีไปที่ไม่ต้องเป่า
ออกไป
ไหนครับ
นี่ครับ
โอ้โห
คือเขาอะทำมาเป็นชิ้นเดียวเลยเนาะ
ใช่ เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวอันนี้น่าจะเป็นที่อยู่ข้างหลังของตัวก๊อตใช่ไหม
มันก็ ทะลุกับไอ้วงกลมสีแดง
วงกลมข้างหลังนี้ใช่ไหม ในนี้พวกของที่เขาให้มาของตกแต่งทั้งหลายก็เหมือนจริงมากเลยนะ ถือว่าคุ้มค่ามาก
กับราคาเหรอคะ
ใช่ครับ กับราคาที่เราสูญเสียไป
<laughs>
คือของ Resin พวกนี้มันจะมีพวกแง่งแหลมๆพวกนี้ที่เราต้องระวังนะ เพราะว่ามันอาจจะหักหรือหลุดได้
คืออันนี้นะมันยาวมากนะ เขาก็เลยต้องแบบเป็นสอง part นะ แต่อันเนี้ยเขาเชื่อมกันมาให้แล้ว จริงๆก็เพราะเขาเชื่อมมาแล้วนี่แหละเลยเป็นเหตุผลที่ต้องเป่าหรือเปล่า มันเลยยัดไม่เข้า
เป็นไปได้น่าจะใช่นะครับ
โอเค อ่ะ คุณ
เอ่ม มันต้องมาอยู่ตรงไหนแล้วนี่
<laughs>
ขออนุญาต
โอ๊ยเจ็บเข่า
หานิดนึงนะ เพราะว่า
นี่ นี่อยู่ตรงนี้
ตรงไหน
นี่เริ่มจากตรงนี้ เราควรจะเปิดคลิปดูเนาะ
ไม่ได้นะครับ
หืม
นั่นคือเป็นการโกงนี่รู้แล้ว
อุ้ยอุ้ยเอาก๊อตออกไหม
ไม่เป็นไรนี่ไงโอเคมันเหมือนเป็นสบายเนาะอยากให้เห็นมากเลยว่ามันห่างกับตัวรู <laughs> เป็นนิ้วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยห่างกันมาก
เราจะเป่าไหม
น่าจะน่าจะต้องเป่านะครับเดี๋ยวขอเบิกเลิกอุปกรณ์นิดนึงเอาถือไว้ก่อน
เราขอเบิกได้เป่าผมด้วยค่ะ ดูใบก่อน
คิดว่าน่าจะเป่าตรงตัวเชื่อมเหรอ
เขาบอกว่าให้เป่า no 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 เขามีบอกอยู่
อ๋อให้เป่าบริเวณนี้กับบริเวณนี้
หรอ ดูไม่ออกเลยจริงนี่ให้เป่าสองตรงนี้กับตรงนี้ตัวเชื่อมนี้กับตัวเชื่อมนี้
อ๋อให้เป่าที่ตรงตัวเชื่อมเลยนะครับ
มันไม่มีวี่แววว่ามันจะแบบว่า งอใดๆ
<laughs>
Two hours later.
มา เรามาลองดูกัน
มาลองดูกันนะว่าได้ไหม สุ่มเสี่ยงมาก โอเค ใช่เหรอ
ไม่กล้าเอาใส่เข้าไปลองลองเอาฝั่งนี้ใส่ก่อนได้ไหม
ขี้โกง
ขออนุญาตนะฮะก๊อต ก๊อตน่าต้องออกมาก่อนแล้วแหละ
<laughs> ก็ต้องลงมาก่อน
ก๊อตน่าต้องหลบหลบทางให้
น่ากลัว ไม่ไม่ไม่เอานี้เอาเอาก๊อตออกไม่ต้องเอาเมฆออก
อ๋อก๊อตออกเดียว
อ่า เอ้ยเข้ายังไอ้ว่าเข้าแล้วนะ
น่าต้องผ่าตรงนี้เพิ่มอีกหน่อย
เป่าอะไรต้องเป่าฝั่งนี้สิเธอฝั่งนู้นไหมคะไอคิดว่าคุณพิษกลัวมันหักเกิน
ใช่ครับเรา
อุ้ย
กลัวหักมาก
<laughs> ไม่
พอเถอะพอไหม
โอเคโอเคเป่าเป่าเป่า
กลัวมันหักมาก
เข้าแล้ว
เป็น part ที่ <laughs> สุ่มเสี่ยงมาก
ซับซ้อนมากเลย
แต่พอเป่าแล้วก็รู้สึกนะว่ามันมันงอได้นะ
อืม
ก็แนะนำว่าให้เป่าสักพักหนึ่ง อาจจะไม่ต้องนานมากก็เราก็เสร็จไปแล้วเหลือแค่แขน
ต่อกันที่น้อง มังกรไหม
มา
ใหญ่มากทุกคน
งานหยาบแล้วทีนี้
ขอเปิดตัว มังก
ตันตันตัน
รใหญ่จริงๆอะหนักมากด้วยอะคือแบบงงอะ
ตัวใหญ่มาก
หนักจริงๆ
ตัวใหญ่มากมากนะครับ
คือแบบแค่ยกออกมา อันนี้นะคะจะอยู่ข้างหลังตรงวงสีแดงนะคะหัวอยู่ตรงนี้ค่ะหัวอยู่บนเมฆ
หัวจะอยู่บนเมฆ
หัวจะอยู่บนเมฆเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเข้า
เท่านี้เหรอ
อือฮึ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวควรจะเอานี่ออกก่อนไหม
แล้วไหนรู ฮะ
จับไว้ก่อน
What on earth ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดเอาออกผิดหมดเลย
ฮะจริงปะเนี่ย
จริง
Seventy-five years later.
งั้นก็ถูกแล้วนี่ หืม ถูกแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
โอเค ใครเคยเล่นไอ้เกมวัดที่มันเป็นไอ้แม่เหล็กแม่เหล็กนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาลงอีกหน่อยนึงมันใส่ไม่ได้
มันต้องเข้าไปในนี้ป่ะเธอ
ไม่ใช่นะ
หืมระวัง
มันไม่ใช่อ่ะ
เธอทำอะไรนี่
มันไม่ใช่ อ่า เดี๋ยวนะครับ โอ้ยเพื่อความปลอดเพื่อความปลอดภัย ขออนุญาตเปิดรูปนิดนึง
อ่ะถือค่ะ
เปิดรูปหน่อย
โอ้ย
โอ้ยตัวนี้มันมันมายังไงไปยังไงนี่
ไม่ไหวแล้วว่ะ JN Studio Struggle มากๆ นี่มันอยู่ข้างหลัง มันเอาหน้ามาไว้ตรงนั้นถูกแล้ว
มันไม่ได้เข้าเลยนะ
เออ จริงด้วยได้แล้วทุกคน โอ้ย เอานี้ลงก่อนค่ะ
ช่วยหน่อย
ไหนรูอยู่ไหนคะ รูอยู่ไหน โอ้ย
ฮะ ไปไหนเนี่ย
ไปจากที่นี่ยังไม่ได้อีกว่าไปเห็นไหมมันทะลุ I told you
ทะลุมันเลยเหรอ
บอกแล้วเห็นไหมทุกคนเราจะตีกันเข้าจากข้างหลังเอาอย่างนี้
อ๋อ โอเค
อืม แล้วก็
โอ้ยระวังเส้นข้างหน้า โอเค
หมุนไปสิ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหารูก่อน
วางหางก่อน หารู คิดว่าใช่แล้วนะ
คิดว่าได้ประมาณนี้แหละ
อืม โอเค ถูกแล้ว
โอเค ต่อกัน
แล้วหัวมังกรนะ
หัวมังกรอยู่นี่หรือเปล่า
แล้วก็มีเหยี่ยวเหรอ
ฮะ
นี่นก
นี่ก็คือนก
คือมันเป็นอะไรอะทำไมต้องมีสัตว์อยู่ล้อมรอบก่อน
เพราะว่ามันเป็นท่าของก๊อดนะฮะ มันจะปล่อยสายฟ้าออกมาเป็นรูปสัตว์ทั้งหลายแหละเวลาโจมตี
อืม
โอเค ขอพูดหน่อยแล้วกันว่าเอเนลเนี่ย ใครที่ดูวันพีซก็จะรู้นะครับว่าเป็นเทพเจ้าที่อยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้า หรือว่าก็คือเป็นเกาะต่อจากอาราบัสตานะครับ เป็นภาคต่อจากอาราบัสตาหลังจากที่ลูฟี่เนี่ยเอาชนะคอกโคไดได้ ก็ได้ขึ้นไปบนเกาะแห่งท้องฟ้าเนาะ แล้วก็ไปเจอกับ God Enel เป็นบอสบนเกาะแห่งท้องฟ้า ซึ่ง God เนี่ยก็มีพลังสายฟ้าที่สามารถปล่อยสายฟ้าได้แบบเป็นล้านโวลต์เลยช็อตคนเดี้ยง
คือสรุปเป็นตัวร้ายเหรอ
ก็ไม่เชิงว่าเป็นตัวร้ายหรอก God น่ะมันก็คือเขาพยายามทำตามความฝันของตัวเองนั่นคือเป็น God แล้วก็ออกเดินทางเท่าที่พอจำได้นะจำรายละเอียดไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเก่งขนาดนี้ทำไมลูฟี่ถึงชนะได้
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรที่สามารถชนะ
เพราะลูฟี่เป็นพระเอกใช่ไหม
ไม่ใช่นะฮะอันนั้นก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่ว่าอะไรที่สามารถชนะสายฟ้าได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหมไม่ใช่
ไฟ ดิน
ไม่ใช่อาจจะใช่
พื้นไง
อ่าแต่ส่วนหนึ่งนะครับที่มีอ่าวัตถุชิ้นหนึ่งที่สายฟ้าทำอะไรไม่ได้นั่นก็คือยางนั่นเองนะครับ
ยาง อ๋อ
ใช่ และลูฟี่ของเราพระเอกของเราก็คือมนุษย์ยางยืดนะครับทำให้สายฟ้าของเอเนลเนี่ยไม่สามารถทำพลังโจมตีใส่ลูฟี่ได้เลยนะครับแต่ลูฟี่ก็เลือดตกยางออกเลยนะครับกว่าจะชนะเอเนลมาได้เนี่ย
อืม
นั่นแหละและเอเนลก็แพ้แล้วก็ออกเดินทางตามฝันของตัวเองลูฟี่ก็เดินทางต่อเราก็ต้องอะไรนะ
สรุป สรุปคือก๊อตนี่คือออกมาแป๊บเดียว
ก็อตนี่ก็ออกมาเป็นภาคภาคหนึ่งเลยก็คือภาคเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเอง
อ๋อ
ก็คือเป็นภาคใหญ่ภาคหนึ่งเลยเป็นภาคแรกๆต่อจากอาราบัสตานะ
ไม่เห็นรู้จักเลยเนาะทุกทีดูวันพีซหรือเห็นที่คนอื่นเขาแบบเก็บเก็บกันก็มีลูฟี่หมวกฟางใส่เสื้อกั๊กสีแดงใช่ไหมที่มีป้ายแบบเป็นรูปลูฟี่ตรงกลางแล้วก็เขียนว่า
ใช่
wanted สีน้ำตาลเห็นอันนั้นบ่อยมาก
อันนั้นก็เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าลูฟี่เนี่ยเป็นโจรสลัดนะแล้วก็หนังเรื่องวันพีซเนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับโจรสลัดถูกไหมซึ่งคนที่ต่อต้านโจรสลัดก็คือพวกทหารเรือซึ่งพวกโจรสลัดเนี่ยมันก็จะมีแบบว่ามันก็เหมือนโลกแห่งความจริงก็คือไปปล้นชาวบ้านชาวเมืองก่อความวุ่นวายใช่ไหมส่วนพวกทหารเรือก็คือต้องไล่ตามจับพวกนี้มันก็เลยขึ้นว่าเป็นป้าย wanted ใครที่ก่อความวุ่นวายเยอะเนี่ยก็จะยิ่งมีเขาเรียกว่าค่าหัวซึ่งลูฟี่เนี่ยก็มีตั้งไล่ตั้งแต่อาราบัสตามาเกาะแห่งท้องฟ้าก็มีค่าหัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนล่าสุดเนี่ยก็ เป็นพันล้านเบลีแล้ว
อุ้ย
อ่ะเราก็
ไปต่อ
ต่อกันเลยโอเคเรามาต่อกันเลยใกล้จะเสร็จแล้ว เนาะ
เออของกุ้ยดูดิมันบิ่น
อืมเขาเหมือนว่าทำให้มันเข้ารูปเนาะใช่
เพราะเหมือน อันนี้มือก่อนค่ะ
อ่ามือก๊อตกำลังกำอะไรสักอย่างเดี๋ยวเรามาดูกัน
ฮึบ อืมอุ้ย
อะไร
หู
ฮะ
หูเหรอ
หูหักเหรอ
หูหัก
อ้าว
<laughs>
ฮะฮะ หูหักเหรอ
หูหัก
เรียบร้อยครับ โห โห โหของก๊อตเรา เห็นไหมเนี่ยนั่นแหละหัก เรียบร้อย ก็อย่างที่บอกนะครับ ต่อก็ต้องระวังมากเลยนะอันนี้เดี๋ยว
ระวัง มันอ่อนแอเกินไปอะทุกคน
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำอะไรกับมันได้บ้างเนาะ
เราต้องส่งมันไปเคลม
แต่ตอนนี้เราต้องต่อให้เสร็จก่อนเนาะ
ไม่ก็ ไอกระบองนี่คือกระบองอะไรอะ ทำไมก็ถึง
กระบองไม้ไผ่ <laughs>
มันไหล แล้วคราวนี้ก็กระบอง
เขาเรียกว่าตรีศูนย์นะอันนี้
<laughs> ตีศูนย์เหรอ
ตรีศูนย์นี้ก็เป็นเหมือนไอ
เทพอะไรนะ
อาคว อาควาแมน
ไม่ใช่อควาแม
<laughs> อะไรอะซุดเหรอ
น อะไรไม่ใช่ที่อยู่ในน้ำทะเลอะ
อควาแมนไง
ไม่ใช่แบบเมื่อโพไซดอน
อ๋ออ๋อใช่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 
เอานี้ดีกว่าง่ายสุดทุกคน เรากลัวมันเห็น ไม่รู้เขียนว่าอะไร
เหมือนจะมีสบายสบายใครสักคน อ้อมอย่างนี้ปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไร นี่ไง
โอเค โอเคโอเค
นี่ไง น่ะ
I should stay where I am. หูอันนี้ หูที่หักไป
หูที่อะไรนะ
หูที่หัก
หูที่หัก หักที่หู
หูที่หัก นี่ ทำไมหูมันถึงเล็กๆยาวๆแบบบางมากทุกเฮ้ย
เกือบไปอีกชิ้นแล้ว
<laughs>
เกือบจะไม่รอดไปอีกชิ้นแล้ว
จะเสร็จแล้วนะทุกคนเลยนิดเดียวนี่แล้วนี้ก็คือแผ่นป้ายของเขานะคะ บอกว่าเป็นของ JN studio เป็น God Enel แล้วก็มีทั้งหมด สองร้อย ตัวนะคะ อันนี้เป็นตัวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปึ๊บ เรียบร้อย
ยังยัง ยังไม่เรียบร้อย
เหลือหนวดยัดไม่ลง
เหลือหนวดไม่รู้ข้างไหนเป็นข้างไหน นี่ไงใช่อย่างงี้ปะ
ใช่
โอเค
เสร็จแล้ว เข้ามาแล้ว
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นไงสวยไหม ลำบากลำบนเหมือนกันเนาะ
ใช่
เหนื่อยไหม
เอาเรื่องอยู่นะ เป็นการประกอบโมเดลครั้งแรกที่
<laughs> วุ่นวายมาก
ทุลักทุเลสุดๆอ่ะใครที่ อยากซื้ออยากประกอบก็แนะนำว่าให้ไปดูก่อนนะคะว่าเขาประกอบกันยังไงเราจะได้รู้ว่าเราควรระวังตรงไหนอะไรที่มันเปราะบางอะไรพวกนี้อย่างเช่นในหูเนี่ยที่หลุดไปแล้วก็
ใครรู้ว่าเราต้องไปซ่อมที่ไหนหรือว่าส่งเคลมยังไง ช่วยบอกด้วยนะคะ นี่เป็นงาน Resin ชิ้นแรกในชีวิตของ
ใช่ก็นี่แหละเป็นอันเสร็จสิ้น God Enel จากค่าย JN studio
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ